สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พาท่านผู้ชมมารับชมการเปิดราคาเช่นเคยครับ อันนี้ก็คือ ID Line นะครับ 0989880053 นะครับ ถ้าสนใจถ่ายคลิปก็แอดไลน์เข้ามานะครับ ท่านที่อยู่ในเขตอุทัยธานีนะครับนครสวรรค์นะครับวันนี้ก็มี เปิด ราคาอยู่หลายตัวนะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ชื่อนิวครับ อยู่บ้านหนองจิกไซมูล ตำบลชุมตะบง อำเภอชุมตะบง จังหวัดนครสวรรค์ครับ
ครับผมวันนี้จะเปิดตัวไหนให้ชมครับ
มีตัวนี้ครับตัวผู้
อ๋อตัวผู้นี้มีชื่อไหม
ชื่อทอง
ชื่อทองเนาะ
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ปี2 เดือน
ปี2 เดือนนะครับ
ตัวผู้
เขาเป็นลูกตัวไหนครับ
เออ เหล่าคอไม่ชัดเจนนะพี่มันไม่มีใบผมไม่อยากแอบอ้าง แต่มันเชื้อสายดีอยู่
อ๋อ ก็คือเราก็ดีอยู่แต่ว่ายังไม่มั่นใจก็เลยไม่อยากจะบอก
ครับ
แต่น้ำเชื้อดีอยู่เนาะ
ครับ
เ
ขายดี
ป็นพ่อทับจริงใช่ไหม
ไม่ครับยังผมเอาซื้อมาไว้จับสัตว์เฉย
อ๋อแล้วไม่พ่อเขาที่ทับมาเนี่ยเป็นทับจริงหรือผสมเทียมมา
ครับจริงครับจับจริง
ทับจริงเนาะ รู้ไหมว่าพ่อเขาเหล่าไหน
ไม่ทราบเหมือนกันพี่ซื้อมาอีกทีครับ
เหรอ
ครับพี่
อายุก็ประมาณสัก ถึง2 ขวบยังเนี่ย
ไม่ถึงพี่
ไม่ถึงนะ
ขวบ2 เดือน
อ๋อ
ขวบ2 เดือน
ขวบ2 เดือนนะครับท่านผู้ชมครับ ซื้อมาไว้เพื่อเช็คสัตว์นะครับตอนนี้ก็ จะเปิดเท่าไหร่นะตัวเนี้ย
35,000พี่
35,000นะครับ 35,000นะครับขวบ2 เดือน14 เดือนครับ ชื่อทองนะครับ นี่ มีสะพายแล้วนะครับ อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับมี อ่องชัดเจนครับ เดี๋ยวเขากลัวหน่อยเข้าใกล้เยอะจะดิ้น นี่ครับอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับมีอ่อง2 อ่อง
เล็บดีพี่
อ่องข้างล่างนี่มีอ่องคล้ายๆกับอ่องผูกโบนะครับ สวยนะครับแล้วก็ลำแข้งลำขาดี
ท้ายก็สวย
หน้าก็มีตาแต้มนะ ท้ายก็สวยครับคนหางใหญ่นะครับคนหางใหญ่ คนหางใหญ่ดีนะแล้วก็ เราก็ คือเจ้าของบอกว่า พ่อก็ดีนะครับแต่ว่าไม่อยากไม่แน่ใจก็เลยไม่อยากจะแอบอ้างเนาะ
ใช่ ครับมันไม่ชัดเจน
แต่เราก็มั่นใจว่ามาดีครับตัวนี้ขวบกับ2 เดือนนะครับเปิดไว้ที่ 35,000นะครับ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้นะครับตัวนี้ แล้วแม่เขาล่ะ
แม่เขาผมไม่เคยเห็นนะพี่
อ๋อ ซื้อมาจากไหนครับไกลไหมจากเขต
ซื้อมาเนี่ยครับทับทันเนี่ยครับ
อ๋อซื้อมาจากทับทันนี่นะ
ซื้อมาจากในห้อยอีกที
อ๋อ ส่วนสูงก็น่าจะได้นะครับ125นี่ถึงแน่นอนนะครับ
ครับ
125นี่ผมว่ารับประกันถึงแน่นอนครับ
แล้วก็อีกตัวนึง
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง
ตัวน้อย ผมไล่มา
เดี๋ยว เขาไปไล่ทางนู้นมานะครับมีตัวผู้ตัวเล็กอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะเปิด แต่จะให้ชมแม่ นี้ก่อนนะครับ ให้ลูกเป็นเพศผู้นะครับแม่นี้ ส่วนสูงวัดเมื่อกี้ได้อยู่ที่138นะครับ เป็นควายสาวนะครับลูกแรกตัวนี้ นี่นะครับตัวผู้ตัวนี้ครับอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
10 เดือนได้ครับ
10 เดือนนะครับ เป็นสายยังไงครับพ่อมีพ่อ
ควายบ้านๆพี่
อ๋อ พ่อบ้านนะครับ เปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวเนี้ย
22,000พี่
22,000นะครับ
ครับ
อายุ8 เดือนนะครับ
10 เดือนพี่
โอ้10อายุ10 เดือนเปิดไว้22,000นะครับ
ครับ
พ่อบ้านทับไว้
บ้าน
แล้วก็อันนี้ก็ซื้อมาต่างหาก
ครับซื้อมาต่างหากก็ซื้อต่อพวกนายห้อยมา
อ๋อ ครับ นะครับตัวผู้ตัวนู้นนะครับชื่อเจ้าทองตัวนี้ชื่อมีชื่อไหม
ไอ้เงิน
ชื่อเงินนะครับชื่อเงิน22,000เจ้าทอง35,000นะครับ
ครับ
เป็นเพศผู้นะครับผม
ถ่ายพวกแม่นี้ไปดูด้วยก็ได้
แม่นี้ชื่อแม่อะไรนะ
ถ่าย แม่งามที่พี่มาถ่ายตอนนั้น
ชื่อแม่งามนะครับ คลิปก่อนนี้ก็ออกไปแล้วนะครับเขาก็จะ
เขาหักข้างนึง
หักข้างหนึ่งนะครับ
นู่นลูกสาว
ลูกสาวเขาเป็น
ทับไปสายดาว
ลูกของ
พอคุ้มฝูงตอนนั้นอ่ะ
อ๋อเนี่ยนะ
ครับ
พ่อเป็นลูกดาวใช่ไหม
ไม่เป็นหลานครับ
พ่อเป็นหลานดาวซีพี
ตัวเมีย
อันนี้ก็เป็นชั้นเหลนนะ
ครับนี่ชั้นเหลนเลย
ชั้นเหลนนะครับ
ชั้นเหลนตัวนี้ก็เหมือนกันข้อเดียวกัน
อ๋อชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
แม่ดาวเรือง
แม่ดาวเรืองนะครับ เมื่อตอนที่มาคลิปก่อนนะครับยังเป็นสาวเล็กๆอยู่ตอนนี้มีลูก
ใช่เป็นสาว นั่นลูกเขาตัวนั้นตัวผู้
ตัวผู้ตัวนี้นะ
พ่อเดียวกันกับตัวนี้
อ๋อ
พ่อเดียวกันนะ
เป็นเหลน
ครับเหลน
ของดาว
นี่2 เดือน นี่ผมผสมบิ๊กเบิร์ดไป
ผสมบิ๊กเบิร์ดไปแล้วนะครับ
ครับครบรอบตรงนี้เนี่ยรอบแรก
ถ้าท่านผู้ชมสนใจยังไง
โทรมาได้ครับโทรมาสอบถามได้ครับ
โทรมาสอบถามแต่วันนี้ยังไม่บอก
ครับ
ราคาใช่ไหม <laughs> หลังไมค์นะครับคุยกันหลังไมค์สลับแม่นี้
ครับ ดูหางเลยพี่ หางพั่วดิ ท้องแรก
บอก
ไอ้ลูกตัวแรก
อ๋อลูกแรกนะครับ
ครับ
แล้วแม่เขาเนี่ยเรากอยังไง
ตอนนั้นผมซื้อมา นานแล้วพี่ แม่เขาใหญ่นะแต่ผมไม่รู้เหล่ากอเขาเหมือนกันผมขอแบ่งลูกเข้ามาแยกแม่มา
อ๋อแล้วรู้ไหมว่าพ่อของแม่เนี่ย
ไม่รู้เลยพี่
ไม่รู้เนาะ
ครับ ฟันคู่แรก
หางสวยนะครับ แล้วก็ พวงหางนี่ก็ เป็นพวงใหญ่นะครับ ยาว แล้วก็ตัวนี่ดำ ดำสวย ส่วนสูงร้อยเท่าไหร่นะเราวัด38ได้ไหม
138ข้างหลัง 142 43ได้เลย
138 โตไปอีกนะดูท้ายดูท้ายสูง
ครับ ท้ายมันยังสูงกว่า แล้วก็แม่นู้นที่เขาแล้วมาถ่ายกันนะ ได้ตัวผู้เหมือนกัน
อ๋อ นั่นก็เป็นลูกแรกเหมือนกัน
ปีใหม่ใช่ลูกแรก
ชื่ออะไรนะ
ปีใหม่
ชื่อปีใหม่นะครับ
ลูก อันนี้พ่อเขาเป็นลูกของเพชรมงคล
ลูกกันนะ
ครับ อันนี้หลานเพชรมงคล
อ๋อนี่หลานพ่อเป็นลูกเพชรมงคลมาทับจริงแน่นี้นะครับ
ครับทับจริงพ่อของฝูง
ลูกเพชรมงคล
คน ครับ
มาทับจริงนี่เป็นหลานเนาะหลานเพชรมงคล
ครับ เดือนเดียวนะพี่
ได้เดือนหนึ่ง
ครับ
ทับยังแม่
ยังครับรอเป็นสัตว์รอบสอง
ถ้ามีคนสนใจก็บอกราคาได้ใช่ไหม
ครับรอครับได้ครับ
แต่ตอนนี้ ไม่บอก บอกจะบอกหลังใหม่ <laughs> นะครับท่านผู้ชมครับ แม่นี้ก็เป็นแม่ลูกแรกนะครับนี่ลูกแรกแม่นี้ก็ลูกแรกนะครับ
ครับลูกแรกทั้งคู่
ชื่อแม่อะไรนะแม่ใหม่แม่ปีใหม่
ปีใหม่
ปีใหม่นะครับส่วนสูงเท่าไหร่เนี่ย
ปีใหม่นี้135
135นะครับ
ครับแต่ข้างหลัง137 38นะผมลองวัดเล่นๆดู จะต่ำกว่าดาวเรืองหน่อยหนึ่ง
อันนี้เป็นหลานเพชรมงคลนะครับ สำหรับแม่ดาวเรืองนี่ สวยนะครับสวยมากเลย ดูที่เนี่ย
แม่งามนี่ก็ผสมแก้วฟ้าไป
อ๋อผสมไปได้กี่เดือนละ
ผ่านรอบแล้ว ผ่านรอบแล้ว
ผ่านรอบแล้ว
ผ่าน รอบนี้ รอรอบสอง
นี่สวยจริงๆเลยตัวนี้ มีขวัญนะครับมีขวัญจากขาหน้านะครับยาวมาตกตรงสะบักนะครับ เนี่ย ยาวมาถึงสะบักเลย ฝั่งนู้นมีไหม
มีเหมือนกันพี่
มีเหมือนกันนะครับ
ครับ
เนี่ยท้ายก็สวยนะครับหลังดีครับ สำหรับขาแข้งขาก็ดีนะครับสนใจก็ลองโทรมาถามถ่ายเรื่องราคานะครับ ได้ราคาก็ขายเหมือนกันครับแม่นี้แต่ว่าวันนี้เปิดราคาให้ชม
เปิดตัวผู้
ก็คือตัวผู้นะครับ
ครับ
ตัวผู้2ตัว นะครับเจ้าทอง
เราทองก็จะเงิน
นู่นนะครับอยู่ในโคนแล้วครับ
เริ่มโคนแล้ว
กับเจ้าเงินนะครับ2ตัวนี้ก็คือตัวเจ้าเงินเนี่ย22,000เจ้าทองนะ35,000นะครับ
ครับต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ อันนี้ก็เป็นแม่
เป็นเพื่อนฝูงครับแม่งาม
งามใช่ไหม แม่งามอยู่ในท้องก็คือ
ลูกแก้วฟ้าผสมแก้วฟ้าไว้
ลูกแก้วฟ้า
อ่างดีพี่โอ้ให้ลูกดี
อ่างดี ถ้ามีคนสนใจล่ะ
ตัวนี้ยังไม่ได้เปิดนะพี่เลย
<laughs> ตัวนี้เป็นแม่หลักนะครับค้ำคูณอยู่ที่นี่ ตัวนี้ไม่ได้เปิดนะครับ แม่เขาหักนี่ไม่ได้เปิด
เลี้ยงง่ายพี่
เลี้ยงง่าย เอาละมาดูแม่ ดาวเรืองดีกว่าครับ เพราะว่าตรงนู้นเขาลงไปโคนหมดละ ตัวนี้สวยจริงๆเลยอ๋อนี่ไงฝั่งนี้ เหมือนกันครับ ขวัญจากขาหน้าตรงมาที่สะบักเหมือนกันครับสองฝั่งเลยครับ
เหมือนกันพี่
นี่ ท้องแรกลูกแรกออกมาแล้วนะครับ ทีนี้ก็ผสมอะไรนะสีทอง
บิ๊กเบิร์ดครับ
บิ๊กเบิร์ด
ครบรอบตรงนี้ครบรอบแรก 17
พรุ่งนี้ก็ ครบรอบแรกคือวันที่ 17 กุมภานะครับ
17ครับ
ครบรอบแรก
ลองใส่หลอดดูท้องแรกผมเอาผสมจริง
อ๋อ
ท้องสองแล้ว
ดีแล้วรอบแรกผสมจริงอะ สวยสวย
ไม่ได้เจาะสะพายเลยผมเลี้ยงตั้งแต่เล็กอะ
สะพายยังไม่ได้เจาะอันเนี้ย
เลี้ยงตั้งแต่ 8 เดือนนะขอแบ่งลูกเข้ามา
<laughs>
แม่มันตัวใหญ่
แล้วถ้าสมมติว่าถ้าคุณมีคนซื้อไปเนี่ยเขาเจาะเองใช่ไหมหรือเราต้องเจาะให้
เดี๋ยวเจาะให้ก็ได้ครับ
เพราะว่าการซื้อเอาขึ้นรถขึ้นลามันต้องมีสะพายเนาะ
ไม่ยาก ใช่ ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับสนใจก็โทรมาที่เบอร์โทรศัพท์
083พี่7847870
ครับชื่
นิ วครับ
อนิวนะครับ เอาละครับ ฝ่ายเจ้าหน้าที่ชัยมงคลนะครับขอจบคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ